ครับสวัสดีครับมื้อนี้พาไปเบิ่งปลูกมันครับ ให้เจ้าของเองครับหาไร่เช่าเขาไว้นะครับให้เช่า พาไปใส่ปุ๋ยปลูกมันครับเบิ่งวิธี ครับ เดี๋ยวฮอดไร่แล้วพ้อกันอีกเทื่อนึงครับตอนนี้เดี๋ยวเดินทางก่อนครับพอดีซื้อปุ๋ยเตรียมตัวไปใส่ครับ ไปครับฮอดไร่แล้วพ้อกันครับผม ใกล้ฮอดแล้วครับผมบรรยากาศทางเข้าไร่ครับ อ่างเก็บน้ำ บรรยากาศงามๆครับบ้านเรา ครับฮอดแล้วครับไร่ที่เราสิมาเฮ็ดครับ บรรยากาศร่มเย็นครับใกล้ป่ายาง ผิดแต่ยุงหลายแหน่ โอ้ย เอาไสน้อบัด ของเก่านี่บ่ เดี๋ยวเอาปุ๋ยลงให้เพิ่นก่อนครับ เดี๋ยวพาไปเบิ่งบรรยากาศการปลูกครับ นี่แหละครับ ครับเนี่ยครับบรรยากาศครับ ครับ รถไถนี่ก็รถไถเจ้าของนะครับ เอิ้นใช้เอิ้นหาได้ครับยกมันปลูกมันครับทีมงานพร้อม มือกับมือยกครับเฮ็ดมาไว้ยกมันโดยเฉพาะครับ ครับช่างมานพการช่างครับ บ้านห้วยโลก สนใจอยากได้ติดต่อได้ครับ ออกมาช้าแหน่ครับ เพิ่นปลูกไปสิครึ่งแล้วครับผม
ลงลงไป
นะครับ พาผู้ตรวจการมาตรวจงานนะครับ
มันถือลอตเตอรี่ที่ซื้อให้ลูกน้องเฮ็ดบ่ต้องไปใช้เพิ่นว่าลูกน้องให้ปรารถนาอยู่
<laughs> เอาจั่งซั้นเลยบ่ครับ
ลูกน้องให้บ่อยากได้ปลูกก็สิขาดเฮ็ดเวียก
<laughs>
นี่บ่ยายทอง ได้ซื้อลอตเตอรี่ซื้อให้หลายๆต้องให้หลายให้ลูกน้องเฮ็ด เออ เออลูกน้องปรารถนาเป็นเด้อบ่
เมื่อยบ่เมื่อยก็เมื่อย
แม่เอาไหม ถือลอตเตอรี่บัดนี้สิสร้างโรงแรมให้ลูกน้องไปเช่า โอ้ผ่าน
นั่นของมันบ่เมื่อยเนาะเฮ็ดงานในอันโฮม
เจ้าให้ออกป้าออกดงเลย ผ่านผ่านผ่านผมเลยไอ้ถือผู้สัตว์ ก็มองหันก็มองนี้ น้องไปเช่ากัน
ครับ ทีมงานเจ้าของครับ จ้างลูกน้องปลูกเอาครับ สี่ห้าคนครับ รับบริการครับ เทิงปลูก เทิง ปลูก ขุด ขายนะครับ รับจ้างเบิดครับ จบครบเลยครับ เกี่ยวกับมันสำปะหลัง ในละแวกนาจะหรวย บุณฑริก เดชอุดมครับ รับจ้างเบิดครับ นะครับ วิธีการตัดลำมันครับ ใช้เป็นเครื่องตัดหญ้าครับ ใช้ใบเลื่อยวงเดือนครับ เจ็ดนิ้วครับผม อันนี้คาดว่าลำมันสิบ่พอก็เลยตัดเผื่อไว้ครับ ตอนนี้ก็ได้ครึ่งแล้วครับผม คนงานลงงานต่อแล้ว หลังจากกินข้าวแล้วครับ ครับ รวมได้ครึ่งหนึ่งครับมื้อนี้ แดดร้อนแรงครับบ่ไหว นะครับเดี๋ยว หาเบิ่งตอนแล้วครับเดี๋ยว เวลาไปซอยคนงานปลูกก่อนครับผม ฟ้าวแล้วครับ สิได้ไปทางอื่นต่อครับ เดี๋ยวแล้วแล้วพ้อกันใหม่ครับผม ครับกลับมารอบค่ำครับผม ใกล้สิแล้วล่ะครับบ่ทันแล้วบัดนี้ปานใดเดี๋ยวพามาเบิ่งก่อนครับ เดี๋ยวแล้วช้ากว่านี้เดี๋ยวค่ำไปหน้าครับเดี๋ยวสิบ่ได้เบิ่งครับ นะครับ หัวงานนี่สิบ่มีนะครับเพราะว่ามันติดทางนะครับสิบ่ได้เฮ็ดหัวงานไว้ ยิงยาวเลย นะครับเป็นร่องยาวเลย ครับได้เห็นบ่ครับพู้นครับจนสุดกกไม้พู้นล่ะครับ หัวงานสิมีแต่หม้องนี้เนาะครับหม้องมันหลุบ ตรงเทิงนี่มันสิโนน ทางบ่ได้เฮ็ดหัวงานครับเฮ็ดหัวงานแต่หม้องนี้เนาะครับ เฮ็ดไว้สามร่องเพื่อ เวลาสวนครับ <coughs> รถมันกลับสวนได้ครับ เฮ็ดไว้หัวงาน ครับผลงานทั้งเบิดมื้อนี้ก็ประมาณนี้ครับผม ฝากจั่งใดก็ฝากกดติดตามฝาก ช่องน้อยๆของผมไว้นำเด้อครับผมช่างเหมาครับ เออสนใจ อยากปลูกมัน ขุดมัน รับเหมาครับ นะจั่งใดสนใจติดต่อเดี๋ยวผมถิ่มไว้ในคอมเมนต์นะครับผม ยังไงก็ฝากติดตามนำครับ ฝากช่องไว้นำครับ ครับ จั่งใดขอไปเริ่มงานต่อครับผมฝากกดติดตามฝากกดไลค์นำเด้อครับผม สวัสดีครับ